โดนโดนครับ โดนครับโดนครับ โอ้เกือบขาดแล้วพี่น้อง จะขาดจะขาด ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม เดี๋ยวนานๆจะได้สะพายเป้ครับ สะพายเป้แบกสัมภาระพี่น้องนะครับช่วง ประมาณเที่ยงเที่ยงนะครับ ออกเลาะพี่น้องเลาะหายิงปลาหากับข้าวนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามครับผมว่าประมาณสักชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมง คือเราเดินเลาะไปตามทุ่งตามห้วยตรงเนี้ย แต่ละไม้นะครับผมจะได้ ลั่นได้ยิงได้อะไรไหมก็เดี๋ยวจะเก็บให้ดูทุกช็อตเลยครับช็อตที่เราได้ยิงถูกพิษอะไรก็ จะเดินเก็บไปเรื่อยๆครับตามหมายเดินเลาะพี่น้องเพิ่งถึงครับ ออกจากสวนมาเพิ่งมาถึงหมายแรกก็ เตรียมตัวแล้วเดี๋ยว ลุ้นกันพี่น้องแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับก็ ไปกันเรื่อยๆครับสักชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงนะรอดูผลงานว่าจะมีอะไรให้ลุ้นได้ตื่นเต้นกันไหมไปกันครับผม เอาเป็นว่าหมายแรกแถวๆนี้แหละครับผม ใกล้ๆสวนก่อนครับเราก็จะเดินห่างไปเรื่อยๆครับ ผมก็เตรียมดอกมาครับ เบื่อมา4นะครับผมนี่ เอาเดี๋ยวนั่งลุ้นอยู่แถวนี้สักหน่อยหนึ่งพี่น้อง เอาหมายแรกเงียบกริบพี่น้อง ผมจะนั่งประมาณ 15-20 นาทีครับแต่ละจุด วันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับหมายแรก เดี๋ยวไปหมายต่อไปกันครับผม เดินมาโซนนี้ครับ <coughs> โซนไอ้น้ำไหลครับ นี่มีน้ำไหลอยู่หน่อยๆอยู่พี่น้อง เผื่อมีพวกปลาช่อนปลาชะโด มาไล่กินปลาเล็ก เดี๋ยวหาซุ่มดูแถวนี้แหละ มีคลื่นน้ำอยู่ครับ ใส่เป็นลูกชะโดบ่พี่น้อง เอาลูกชะโดจริงครับ โอ้เยอะเลยพี่น้องเป็นฝูงอ่ะ โอ้เป็นฝูงเป็นฝูงเลย โน่โน่ เดี๋ยวจะหลบอยู่แถวหน้าบังเกอร์นี่แหละ ลูกชะโดก็ยิงครับ โอ้ เป็นฝูงเลยครับพี่น้อง ก็พอปิ้งอยู่ครับ เดี๋ยวรอลุ้น ไซส์ใหญ่หน่อย โอ้เป็นฝูงเลยครับ น่าจะมีปลาช่อนมา ตัวใหญ่ รอดูครับเผื่อมีตัวใหญ่มา มองยากมากครับ เงาสะท้อนพี่น้อง โอ้ดึงแรงดึงแรงอยู่ครับ มา ปึ๊บโอ้โหดึงแรงมาก เอาติดไม้อีกพี่น้อง ชุบโอ้โห เชือกเหนียวสักอย่างครับ มา ปึ๊บ อ้าวหลุด น้อง เอา สบายเชือกเหนียวเนี่ยมันเกี่ยวตรงนี้หลุด สิ่งเลย เอาพลาดครับ เข้าตำแหน่งดีอยู่ครับ แต่ว่ามันน่าจะเข้าดึงมาแล้วมันเข้าร่องลูกดอกพอดี เข้าตามร่องที่เรายิงเข้าไปหลุดเฉย เฮ้ย อดเลย เน้นหากับข้าวครับไม่ได้เน้นไซส์เล็กไซส์ใหญ่พี่น้อง เอา เดี๋ยวไปไม้ต่อไปก็ได้ครับ เดินผ่านหน้าสวนพี่น้อง เลาะดูตามป่าไผ่ สักหน่อยครับ ปลามันชอบลอยตัวอยู่ตามป่าไผ่นี่นะ ตัวใหญ่เลยครับ ผมจะยิงยังไงได้พี่น้อง จะเป็นปลาช่อนนะครับ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง โดนครับ ปุ๊บ พี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ครับอุ้ยตรงนี้ก็มีครับ มันยากอย่างนี้เลยยิงปลาไผ่นี่ แต่ว่า น่าจะโดนจุดดีครับ ผมเล็งไปที่หัวเลยครับท้ายทอย อยู่ไม่ตก เงียบ ทำไมเงียบ เงียบกริบ เดี๋ยวครับ ผมต้องลงไปดูพี่น้อง นะพี่น้องเงียบกริบ มีอยู่สองอย่างครับ อาจจะขาด คือยิงอาจจะโดนไม่ตรงกลาง ดูครับดูช่อง นะครับช่องที่ผมยิงเข้าไป นะตึ๊บเลย เอา แช่ไว้ก่อนพี่น้อง แล้วค่อยลงทีเดียวครับ เพราะผมเตรียมลูกดอกมาเผื่ออยู่ เดี๋ยวหาเลาะที่ต่อไปอันนี้มัดไว้ก่อนครับ มัดไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่มัดกับต้นยางนาเลยครับ มัดแล้วเปลี่ยน ลูกดอกแล้วครับเดี๋ยวเลาะหาอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเหมือนปลามจะขึ้นดี จะไปทางไหนดีเดี๋ยว เดินกลับไปทางนี้คืนก่อนครับ นี่ ยินเสียงไล่กันอยู่ฟากนู้น โอ้ยไม่ทัน น้องอยู่ตรงฟังพอดี ช่อน ไม่ทันครับไม่ทัน ใสสวยเลยเมื่อกี้เนี่ย ปลาอะไรลูกปลาชะโดครับ ไกลมาก โดนครับโดนครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว จึ๊บจึ๊บ อันนี้ลูกปลาชะโดครับเห็นชัด โอ้โอ้ เดี๋ยวดึงมาหลุดเหมือนตอนแรกอย่างนี้แหละครับ เอาพันพี่น้องโอ้โอ้ โอ้ ใสสวยด้วย มาแล้วครับ ไม่มาครับ เฮ้เฮ้เฮ้ ติดต้นบัวอีกโอ้ พี่น้องเจ้าเห็นทางแล้วดู เดี๋ยวนะ มันก็เอาขาทางกล้องครับเดี๋ยวมัดก่อนโอ้ หลุดยังหลุดยัง หลุดแล้วครับหลุดแล้วครับ พี่น้องโอ้มือเดียวจับค่อนข้างยากนิดนึงครับ ใสสวย ไม่ใช่ลูกแล้วครับ นี่รุ่นวัยรุ่นแล้วครับ มือเดียว พี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยว นี่ กล้องจะอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> ยิงลอยฟ้าเลย เดี๋ยวผมมัดไว้ก่อนนะครับผม พี่น้อง เดี๋ยวผมลงไปเอาปลาก่อนครับ ว้า ขึ้นมาแล้วครับ ทุลักทุเลอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ครับ ไซโลครับ ประมาณโลหนึ่งตัวนี้ ตัวอ้วนครับ โอ้โหดอกนี้แม่นมากครับตามตำแหน่งเป๊ะเลยครับ เอา เดี๋ยวปลดปลา ดูอีกสักจุดหนึ่งก่อนพี่น้องเผื่อได้อีกสักตัวครับ เพราะเราไม่มั่นใจตัวที่ผม ยังไม่ได้ลงไปเอาเนาะ50-50อยู่ ถ้าปลาช่อนก็รุ่นนี้แหละครับถ้าชะโดก็อาจจะเป็นตัวไซส์นี้เลย ถ้าอยู่ให้นะครับ เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยว ใส่ลูกดอกก่อนครับ นะปลดเรียบร้อยครับ เมื่อกี้ผมปลดอยู่หันไปมีปลาตื่นมาตรงนี้อีก น่าจะเป็นปลาช่อนมั้ง ตื่นต้องฟังตรงนี้เลยนี่ เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ครับ สักหน่อยหนึ่งก่อน เอาละครับเห็นน้ำกระเพื่อมอยู่พี่น้องใส่ไล่ปลาเล็ก ใส่ไล่ปลาเล็กอยู่ในปลานี่แหละ ตรงฝั่ง เห็นน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับปลาอะไรยังไม่รู้ แต่เห็นแวบๆครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ สะท้อนครับพี่น้อง มองไม่เห็น เป็นปลาช่อนครับ มองไม่ชัด เห็นแวบๆหายไปแล้ว ใส่สวยอยู่นะ อยู่ครับอยู่แถวนี้แหละ เงียบสงสัยไม่โดนครับ โดนอยู่ครับโดนอยู่ครับ นึกว่าไม่โดน ปลาอะไร ยังไม่แน่ใจครับปลาดุกหรือปลาชะโดหรือปลาช่อนไม่รู้ โอ้โหพี่น้อง น่าจะติดไม้แล้วมั้งครับแต่มีทางลงอยู่ครับ อ่ะเดี๋ยว พาลงไปดูด้านล่างครับเปลี่ยนขาตั้งกล้องครับ มาพาลงไปครับ ที่ตรงนี้ผมเคยตัดไว้ว่าจะทำเป็นช่องไว้ลงอย่างนี้ครับ เวลายิงปลาเนาะ เป็นปีปีกว่าแล้วผมเคยถ่ายคลิปอยู่ เพราะว่าเวลาเรายิงปลาแถวๆนี้ เราจะได้ลงไปได้ไงครับ ปึ๊บ เคยไล่แทงหนูด้วยครับตรงนี้ จะบวกครับโอ้โห นี่ปลาเขาจะวิ่งอย่างนี้แหละครับที่ นี่เป็นปลาช่อนครับปลาช่อน ปึ๊บ โอ้ นี่ครับ ใช่โดนไม้บ่ ของแท้เลยครับ เอาละครับ นี่ ลูกดอกนะครับ นี่ครับ ดิดิ โอ้แต่ว่า โอ้ไม่ติดเงี้ยงครับ ไม่ติดเงี้ยงก็ค่อยยังชั่วหน่อย โอ้โหโยก ไม่ออกเลยเนาะ โอ้โห ติด ดูปลาก่อนครับ โอ้เกือบขาดแล้วพี่น้อง จะขาด นี่ครับ ไซส์นี้เอา เดี๋ยวผมเอาปลาก่อนให้น้อง ยากมาก ว้า ขนาดดึงสองมือดึงไม่ออกพี่น้อง ดีนะครับมันอยู่ที่ตื้น นี่ครับ ดูครับต่างกันแค่ไหน อ่ะก็ เราจะยิงต่อก็ เย็นแล้วพี่น้อง นะครับเดี๋ยวจะลงดูไอ้ที่ผมยิง ค้างไว้ครับเดี๋ยวรอลุ้นกันเดี๋ยว ไปเปลี่ยนชุดก่อนครับผม พี่น้อง เช็คดูครับโอ้ยังตึงอยู่ครับไม่รู้ตึงไม้ <laughs> ตึงป่าโอ้อันนี้มีลุ้นที่สุดเลยครับผม ยิงโดนแล้วเงียบคือรู้ว่าโดนแต่ว่ามันเงียบ ก็เลยงงครับ50-50ครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกครับมีสิทธิ์ที่จะ ตายแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะขาด แค่นี้เลยอ้าววันนี้มีคน ถือกล้องให้ช่วงท้ายพี่น้องเดี๋ยวผมลงไปแล้วครับ พี่น้องพี่น้อง อยู่ให้ผมไม่นก โอ้เชือกไปทางไหนนี่ คุยนาไปขึ้นเยอะ เชือกมันโค้งกลับคืน โอ้โห อ้าวพี่น้อง เดี๋ยวใช่อะไรหรอกดำๆใช่ไหม โอ้พระเจ้าจอด มันสุดยอดจริงๆพี่น้องโอ้โห เราอยากให้เห็นช็อตนี้มาก โอ้โห ว่านิ่งเพราะอะไรไอ้เก่งๆแต่ มีข้างหนึ่งดึงเชือก ปอด เดี๋ยวผมจะปลดให้พี่น้อง จะปลดแต่เชือกไปเพราะว่าปลาตายแล้วมันสุดยอดจริงๆครับเดี๋ยวแป๊บนึง จอมพลัง โทษแซ่เลย โอ้ดีที่ใช้ดอกยาวครับ อดใจรอพี่น้องอดใจรอนิดนึงโอ้โหสุดยอดมาก โอ้ เดี๋ยวแกะเชือกยังไม่ได้ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้นะ โอเคเอาถึงเซลเลย มาพี่น้องมา <laughs> ผมจะบอกให้เป็นอะไรที่สุดยอดมาก อันเด้อ น้อง <laughs> ปลาเท่านิ้วก้อย เอาเป็นตื่นเต้น เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆตรงนี้แหละ เดี๋ยวเข้าช่องนี้แหละเข้าได้ไหมเนาะ อยากมาเห็นครับอยากมาเห็นครับว้า โอ้ติดแต่บัว เฮ้ยเห็นแล้วแล้ว เห็นแล้วแล้วครับ โอ้โอ้ติด แอนเทนเรนพี่น้อง ใหญ่มากครับผม ดูครับ เฮ้ย ผมไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะ ไม่น่าละครับเขาว่าของในน้ำมันหลอกตา2 โลครับ2 โลดูครับ ดูตำแหน่งที่ผมยิงนะครับ มีหน้าว่า ดึงปูดทีเดียวตอนที่เห็นแล้วก็เงียบผมว่า50-50เพราะว่า เงียบเลย โดนตำแหน่งตายครับแต่ที่ผมพูดว่าอาจจะเป็นท้ายทอยเลย เอาพี่น้องโอเคครับผมเดี๋ยว เนาะผลงาน โอ้ใหญ่กว่าปลาชะโดอีกโอ้ย โอ้หลุดไปตัวหนึ่งครับตัวน้อยแต้มแรกที่ยิงอยู่นู่นน้ำไหลแต่นู่นนะครับเสียดายก็ดี โอ้พี่น้อง ดูครับ ใหญ่กว่าชะโดผมอีกอ่ะโอ้ถ้ามองในน้ำคิดว่าน่าจะประมาณใหญ่สุดก็ทงเข้าเท่าชะโดกันนี่ใหญ่กว่าชะโดพี่น้อง พอเดี๋ยวไปชั่งดูครับว่าตัวเนี้ยหนักกี่โลดับเมี่ยมหรือ จุดครับจุด อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูตำแหน่งผมจะบอกพี่น้องว่าทำไม มันถึงเงียบโอ้ย ดูครับ ดอกเดียวเงียบกิ๊บเลยคือแบบธรรมดาปลารุ่นนี้ ต้องดึงกันสนั่นบันไหวนะครับผม โอ้ต้องดึงเชือกผมจับนี่คงจะลากไปถึงไหนอะ แต่พอดีผมยิงแล้วลอดช่องที่ดู ดูครับ โอ้โหอันนี้แค่หางเองชะโดเนี่ย <laughs> เอาเดี๋ยวไปชั่งดูครับผมโอ้วันนี้หมานมากครับพี่น้องหลุดไปแค่ ตัวแรกตัวเดียวครับ แล้วแถมลูกดอกแม่นก็ยังติดต้นไม้อยู่ โอเคครับเดี๋ยวไปชั่งกันพี่น้อง ครับพี่น้อง แบกปลาไปชั่งครับผมเอ้ยปริมปริมครับปริมปริมแต่แม่จะให้ทิปวันนี้ เอาเดี๋ยวไปชั่งปลากันพี่น้องมา อยากรู้น้ำหนักครับ เปิด2 กิโล โอ้ย2 กิโลพอดีเลยครับอันนี้ออก2 กิโลครับดิ ปาดใส่2 กิโล เดี๋ยวดูชะโดผมก่อนครับ ดูชะโด อ้าว จะโดนอะไรถึงโลไม่โด9 ขีดนิดๆครับผม พี่น้องโอเคดีครับเรียบร้อยแถมมาครบกิโลป่ะ1 กิโล 2 ขีด โอเคพี่น้องถือว่าหมานมากครับวันนี้จัดไปครับผมแค่นี้เลยครับเดี๋ยวเราติดตาม เดี๋ยววันไหนว่างๆผมก็จะหาเลาะยิงหากับข้าวอย่างนี้นะครับเช่นเคยพี่น้องครับสวัสดีครับ